ว่า ตาตะแน่พ่อตะวังอันว่าท่านวเทสีกล่าวแล้วกิงวจนังซึ่งคำอะไรอิติดังนี้วุตตาผู้อันพระเถระกล่าวแล้วตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียวปุณปิแม้อีก จินเตสีคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเรานสกโกมิย่อมไม่อาจนิวาเรตุงเพื่ออันห้ามอสูนิซึ่งน้ำตาทั้งหลายวัสสานิสิ้นปีทั้งหลายทวาทัสสะสิบสอง การเนนะเพราะเหตุอิมัสสะเถระสะแห่งพระเถระนี้ ปณะแต่ว่าอายังเถโรอันว่าพระเถระนี้ททหทัยโย เป็นผู้มีหทัยกระด้างโหติย่อมเป็นเมต่อเรา กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร เมของเรา อิมินาเถเรนะด้วยพระเถระนี้อิติดังนี้ ชินทิตวา